อันนี้ มีนักเล่านิทานมีคนเล่านิทานก็ต้องมีคน ฟังใช่ไหมครับ เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดครูแหลมเล่า เท่ากับว่าครูแหลมเป็นผู้พูดมีผู้พูดต้องมีผู้ฟังต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ผู้ฟังก็ต้องไม่พูดใช่ไหมครับก็มีหน้าที่ฟังอย่าง จะได้สนุก นะครับ นิทานที่ครูแหลมจะเล่าเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นในป่า กับสัตว์ที่ตัวใหญ่ มากๆน่ากลัวน่าเกรงขามตัวใหญ่ใหญ่โต แล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง เด็กพอเดาได้แล้วว่าครูจะเล่าเรื่องอะไร วันหนึ่งพี่เบิ้มของเรา คือสิงโตที่สง่างามตัวโตใหญ่มาก พี่เบิ้มของเรานี่นะครับ น่ากลัวมากน่าเกรงขามมากเวลาแยกเขี้ยวมาปุ๊บโอ้เขี้ยวโค้งเลยแหลมคมมาก เวลากางเล็บออกมา เล็บโค้งแหลมคมมากพร้อมที่จะตะครุบเหยื่อได้ พอจะต้องคำรามเนี่ยสิงโตจะต้องส่งเสียงคำรามยังไงครับ ใครรู้บ้างสิงโตเวลาคำรามไงบ้าง สิงโตก็อ้าปากส่งเสียงจะคำราม กิ๊กกิ๊ก เพื่อนก็เฮ้ย เจ้าเบิ้มเจ้าเป็น ราชสีห์นะเจ้าเป็นถึงเจ้าป่า ทำไมเสียงคำรามของเจ้าเป็นแบบนี้ล่ะไหนลองใหม่สิ เจ้าเบิ้มก็เสียงที่เป็นไรเนี่ย กิ๊กกิ๊กโอ้เพื่อนโหย ไปเลยอับอายจริงๆเลยไม่มีสิงโตที่ไหนหรอกเขาคำรามเสียงแบบนี้ ไปเลยเชียวอายเสียหายแต่หมู่พ้องเพื่อนกันหมด สิงโตตัวอื่นก็นี่เวลาคำรามเนี่ยเสียงคำรามของสิงโตมันต้องน่ากลัวแล้วก็มีพลังมากๆโอ้แบบนี้ใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าเบิ้มของเราก็ ว้า น่าอายจริงๆเลยก็อับอายมากก็วิ่งเข้าไปในป่าลึก ในกระท่อมชาวนาแห่ง นะครับมีสัตว์ตัวน้อยๆตัวเล็กๆอยู่ เต็มไปหมดเลย หากินเศษข้าวเศษอาหารที่ชาวนาทำหล่นไว้ นะครับ ก็เต็มไปด้วยเจ้าสัตว์ตัวนี้เจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมักจะร้องเสียง นะครับ มันคือเจ้าหนูน้อยนี่เอง จะมีเจ้าหนูน้อยน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูตัวหนึ่งมีขนปุกปุยเนียนๆหางหน้าตาสวยคิ้วสวย แต่เวลามันจะร้อง เจ้าหนูตัวนี้จะร้อง เพื่อนก็อะไรเนี่ย ช่างว่าหนวกหูจริงๆเลยเสียงร้องของเจ้าเนี่ยช่างน่ากลัวจริงๆเลยอย่ามาอยู่กับพวกเราเลย ทำไมเสียงของเจ้าเป็นแบบนี้นะ พวกเราเป็นหนูเนี่ยหนูทุกตัวเสียงจะร้องต้องเป็น จี๊ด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 หนูเขาร้องกันแบบนี้เจ้าทำไม่เป็นหรือไงแจ๊เจ้าหนูจี๊ด จี๊ดเสียใจมาก ก็พยายามหัดหลายครั้ง แต่ว่าเวลาจะร้องเสียงให้เป็นจี๊ดจี๊ดกลับเป็นเสียงคำราม เสียงเหมือนเจ้าป่าเลย เพื่อนก็ทนไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ถ้าเจ้าเสียงแบบนี้ชาวนาจะต้องไล่กับเพื่อนเราออกจากโรงนาแน่ๆเลย ไปเถอะเจ้าทำให้ทุกอย่างเสียหาย เรา เจ้าหนูจี๊ดก็อับอายเสียใจมากวิ่งเข้าไปในป่าลึก ในขณะที่วิ่ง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 ไปนั้นเนี่ย อีกทางหนึ่งเจ้าสิงโตผู้อับอายก็วิ่งมาเหมือนกันใช่ไหมครับทั้งสองวิ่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 งมาชน เฮ้ยตกใจไอ้เจ้าสิงโตพยายามจะ ตกใจใช่ไหมก็ส่งเสียง ไอ้เจ้าหนูจี๊ดตกใจส่งเสียงขู่แต่เสียงทั้งคู่กลับเป็นฝ่ายตรงข้ามสิงโต พองขนเต็มที่กงฝ่าเล็บแล้วก็ จี๊ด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  ไอ้เจ้าหนูจี๊ดหัวเราะ ไอ้เจ้าเป็นเจ้าป่าที่เสียงตลกจริงๆเลย แต่สักพักหนึ่ง เจ้าหนูจี๊ด แหมมันช่างขบขันอะไรอย่างนี้ หนูจี๊ดก็ร้องขึ้นว่าโอ้ โหสิงโตพี่เบิ้มตกใจมากเฮ้ย เจ้าตัวจี๊ดเจ้าหนูจี๊ดเจ้าตัวเล็กน่ารักกระจิ๊ดจิ๊ดทำไมเจ้ามีเสียงคำรามใหญ่โตแบบนี้เลยนะ แปลกจังเลยข้าเนี่ยไม่สามารถอยู่รวมกลุ่มกับเพื่อนๆได้เจ้าสิงโตก็พูดว่าเหมือนกันเลยข้าก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้ แล้วสักพักหนึ่ง ทั้งคู่ก็ ติ๊ง เกิดความคิดขึ้นมาพร้อมกัน เจ้าคิดเหมือนข้าหรือเปล่าเจ้าสิงโตพูด เจ้าหนูจี๊ดก็พูดว่าเจ้าล่ะคิดเหมือนข้าหรือเปล่า ใช่ใช่เราต้องไปไหนด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกัน แล้วเจ้าหนูจี๊ดก็ขึ้นมาแอบ อยู่บนแผง ขนแผงที่สวยงามของสิงโตใช่ไหมครับ เจ้าสิงโตไม่กลัวและไม่อับอายเพื่อนอีกแล้วเดินอย่างสง่างามเข้าไปในฝูงปุ๊บตั้งท่าปุ๊บ ทำท่าอ้าปาก แล้วก็สะกิด ร้องสิร้องสิสะกิดใครครับสะกิดหนูจี๊ดหนูจี๊ดเผลอหลับไปก็ร้อง พอสิงโตอ้าปากก็ร้องโอ้ สิงโต นี่เสียงเจ้าเต็มไปด้วยพลังอำนาจเพื่อนสิงโตด้วยกันอย่างนี้เนี่ยเจ้าสามารถมารวมกลุ่มกับข้าได้แล้วล่ะ เจ้าสิงโตบอกไม่หรอก ข้ามีอำนาจข้าจะต้องมีเป็นราชสีห์ที่อยู่เดียวดาย ข้าจะต้อง อยู่แต่เพียงผู้เดียวเพราะป่าผืนแห่งนี้เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว ทุกคนก็กลัวมากใช่ไหมสิงโตตัวอื่นก็กลัวมากก็เชิญเลยท่าน ตอนนี้ถึงตาหนูจี๊ดบ้างหนูจี๊ดก็ กระซิบ พี่เบิ้มพี่เบิ้มไปสักทีไปโรงนาของท่านสักทีนึงสิ พี่เบิ้มก็ไปเดินไปถึงที่โรงนาปุ๊บ แต่พอเจ้าหนู เพื่อนๆตัวอื่นเห็นสิงโตก็ตกใจวิ่งหนีหมดใช่ไหมเจ้าหนูจี๊ดกระซิบไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะถึงโรงนาแล้วนี่นะ พี่เบิ้มก้มตัวลงต่ำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่
พ่ออยู่กับหนูด้วย
บนยอดหญ้านะเจ้าหนูจี๊ดก็พูดขึ้น
แม่กับพี่หญิงนอนหลับแล้ว
ได้เลย สักพักหนึ่ง เจ้าหนูจี๊ดก็
เดี๋ยวก็หลับ
พยายามส่งเสียงเรียก ก็พยายาม เรียกใช่ไหม พออ้าปากปุ๊บ ไอ้เจ้าสิงโต มัวแต่เพลินอย่างอื่นอยู่เจ้าหนูจี๊ดก็ ส่งเสียง เล็กๆออกมา โอ้ไม่ใช่ดึงขนหูอย่างไม่ใช่เจ้าสิงโต พี่เบิ้มนี่มัวแต่หลับอยู่ได้ไม่ใช่ เวลาข้าอ้าปากท่านก็ส่งเสียงสลับกันไงเหมือนข้าไปอยู่ในถุงของท่านโอ้ลืมไปเจ้าหนูจี๊ดเอาแล้วนะพร้อมแล้วนะ อันนี้เพื่อน วิ่งกลับมาใหม่เอ้าหนูจี๊ดก็โบกมือเรียกแล้วหนูจี๊ดก็ส่งเสียง พอขณะที่หนูจี๊ดกำลังส่งเสียงปุ๊บสิงโตก็ส่งเสียงออกมาคำรามมาแต่กลายเป็นเสียงของหนูจี๊ดแทนจี๊ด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  เจ้าหายแล้วนี่เจ้าหนูจี๊ดมาเถอะมาเถอะกลับมาอยู่ด้วยกันกับเราเจ้าหนูจี๊ดบอกว่าไม่ละ ในเมื่อก่อนนี้ท่านขับไล่ข้าแต่เดี๋ยวนี้ข้าเป็นปกติแล้วเอางี้ข้าจะไปอยู่ตามวิถีของข้า ที่ที่ข้ามีอยู่เนี่ยท่านสุขสบายจริงๆแล้วก็แอบกระซิบที่ข้างหู ของสิงโตว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้นะพี่เบิ้มนะพี่เบิ้มก็พยักหน้า จริงด้วยจริงด้วย จบแล้วนิทานชื่อเรื่องว่า เราต้องอยู่ร่วมกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ รู้ว่าเด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปมด้อย แล้วก็ไม่เหมือนกับคนอื่นใช่ไหมครับ บางคนตัวเล็ก คนอื่นผมสีดำ แต่ดันผมสีทอง ก็อายเขานะไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นก็อยาก มีตาโตๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ตาเล็กครูแหลมบอกให้ยิ้ม แต่ดันหลับตาซะนี่ นะ ดังนั้นนิทานนี้ก็สอนรู้ว่าไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่าเราเนี่ย รู้จักตัวเองใช่ไหมครับรู้จักตัวเองรู้จักตัวตนว่าต่างคนต่างมีสิ่งที่ดีต่างคนต่างมีสิ่งที่ขาดซึ่งกันและกันแต่ถ้าเราไปอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยเราก็ไม่ต้องอายใช่ไหมครับอายไหมที่ผมสีทอง ไม่อาย ส่วน อายไหมที่ตาชั้นเดียวไม่อายแล้วนะ นะคะต่อไปนี้เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะครับอ่ะจบแล้ว เด็กๆน่ารักมากตั้งใจฟังนิทานที่ครูแหลมเล่า พรุ่งนี้มาฟังต่อนะครับ ถ้าเด็กๆตั้งใจทำงานแบบนี้เรียบร้อยคุณครูจะเดินเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับ